ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็เป็นดวงความรักค่ะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเราก็ได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ในรายละเอียดคลิปนี้ค่ะ จะมีของทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะว่าดวงความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับดวงความรักของคนโสดนะคะ ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตกันนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาพบเจออะไรกันมาบ้างค่ะ สำหรับดวงความรักก่อนหน้านี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนเก่าๆ หรือว่าเพื่อนเก่าๆในอดีต หรือว่าคนที่คุณเคยสานสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้นะคะ บางคนอาจจะมีการพบเจอกัน หรือว่ามีการพูดคุยกันนะคะ มันเลยทำให้คุณนะคะ ตอนนี้กำลังเกิดความชั่งใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดี บางคนอาจจะมีการพูดถึงการกลับมาคืนดี หรือว่าการกลับมาสานสัมพันธ์ด้วยก็ได้ค่ะ ตัวคุณเองมองว่าคุณได้ผ่านสิ่งเลวร้าย หรือว่าสิ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันก็เลยบางทีมันทำให้เรากลัวค่ะว่าถ้าเกิดว่ากลับไปพูดคุยหรือว่าคบกับคนเก่าๆอะค่ะ มันจะเจอเหตุการณ์เดิมๆไหม จะทำให้เราเสียใจเหมือนเดิมไหมแบบนี้นะคะ ขอดูพลังงานปัจจุบันบ้างนะคะว่าตอนนี้ความรักเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ในตอนนี้ที่ไม่ได้โสดสนิทนะคะ ดูเหมือนว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างจะยากลำบาก หรือว่ามีอุปสรรคเข้ามานะคะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเหงาโดดเดี่ยว หรือว่าพึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ เวลาจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง หรือว่าต้อง support ตัวเองนะคะ อืม สำหรับคนที่โสดสนิทอะค่ะ ก็ดูเหมือนว่าความรักที่เราเคยคาดหวังไว้อะค่ะ มันยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่เป็นตามที่เราคาดหวังนะคะ บางคนก็อาจจะเลือกถอยมาอยู่คนเดียว หรือว่า ไม่อยากจะกลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่เคยทำให้เราเสียใจอะค่ะ อืม ก็เลยเลือกมาอยู่คนเดียว หรือว่าถอยออกมาจากความสัมพันธ์นั้นดีกว่านะคะ คุณรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือเริ่มต้นกับคนใหม่ๆดีกว่าแบบนี้ค่ะ มาดูใน สิบห้า วันนี้กันบ้างนะคะ ว่าความรักของคุณนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สำหรับเรื่องราวใน สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะจะกลับมาใส่ใจที่ self love หรือว่าการรักตัวเองนะคะ คุณเลือกที่จะมองสิ่งที่ตัวเองต้องการ หรือว่าความพึงพอใจของตัวเองมาเป็นอันดับแรกนะคะ อืม เพราะว่าก่อนหน้านี้อาจจะเจออะไรที่หนักหนามาพอสมควรค่ะ เหมือนกับว่ากว่าเราจะผ่านมาได้อะ เราต้องใช้ความพยายาม แล้วก็ต้องใช้ความเข้มแข็งที่มากพอสมควรนะคะ ตอนนี้เวลาจะพูดถึงความรักคุณก็เลยค่อนข้างจะใช้สติ แล้วก็ค่อยๆคิดทบทวนเวลาเลือกคน หรือว่าเวลาจะตัดสินใจอะไรอะค่ะ แต่ว่าก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นนะคะ อืม เหมือนกับว่าอะไรที่สบายใจก็ทำไปก่อน อะไรที่ยังไม่สบายใจก็โฮไว้ก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจหรือลงมือทำ ลงมือปฏิบัติอะไรนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักใน สิบห้า วันนี้ไหมคะ ดูเหมือนว่าใน สิบห้า วันนี้อะค่ะ จะเป็นการเยียวยาตัวเอง หรือว่าการทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ หรือบางคนอาจจะ เป็นการทำเป้าหมายของตัวเองให้สำเร็จน่ะค่ะ อืม ไม่ ยังไม่เหมาะนะคะกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่าคนใหม่ๆอะค่ะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้ สำหรับความรักใน สิบห้า วันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะ อาจจะต้องกลับไปโฟกัสที่การใส่ใจตัวเอง หรือว่าการดูแลตัวเองนะคะ บางคนใส่ใจในเรื่องการงานการเงินนะคะ อืม เพราะว่า มันยังไม่เหมาะกับการที่จะมีความรักครั้งใหม่อะ อืม เหมือนกับว่าบางคนนะคะ เก็บตัวเงียบอยู่คนเดียว อืม หรือว่ามีคนเข้ามาก็ไม่อยากจะพูดคุยด้วย เหมือนเราอยากจะ ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจ ไม่ได้เร่งรีบ ไม่ได้เร่งร้อนอะไรเกี่ยวกับความรักนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าใน สิบห้า วันนี้จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ ใน สิบห้า วันนี้นะคะ ยังไม่เด่นเรื่องคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ จะ แต่ว่าจะเด่นในเรื่องความคิดการตัดสินใจตัวเอง การมองโลกนะคะ คุณจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น การงานการเงินของคุณก็จะมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วตัวคุณเองจะเลือกนะคะ ที่จะเชื่อเซนส์สัญชาตญาณของตัวเอง หรือว่าเวลามีอะไรให้ตัดสินใจอะค่ะ ให้เชื่อตัวเองมาเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วผลลัพธ์มันจะดีค่ะ ถ้าคุณเชื่อคนอื่นน่ะ ผลลัพธ์มันก็ยังไม่โดนใจ ยังไม่ถูกใจคุณเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในความรักอะค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรไหมคะใน สิบห้า วันนี้ ถ้าอยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือว่าความรักที่ไม่มีตัวเลือกนะคะ หรือว่าไม่ใช่มือที่สามค่ะ ความรักจะต้องเป็นอะไรที่ไม่คลุมเครือ มีความชัดเจน อืม ทั้งสถานะ แล้วก็คำพูด การกระทำนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เราเสียใจค่ะ อืม สิ่งนี้มันจะทำให้คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จในความรักได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังโสดสนิทอยู่ในตอนนี้ ไม่มีแผน ไม่มีแพลนอะไรเลยอะค่ะ ก็ลอง list ดูนะคะว่าความรักที่เราต้องการคืออะไร เราอยากมีความรักแบบไหน แล้วเราอยากจะใช้ชีวิตกับคนแบบไหนอะค่ะ ลอง list ออกมานะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไร อะไรที่เราต้องการกันแน่ หรือว่าอะไรที่เราไม่ต้องการค่ะ มันจะทำให้เราอะค่ะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนโสดนะคะ ไปต่อกันที่คนมีคู่กันเลยนะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใน สิบห้า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานในอดีตนิดนึงค่ะว่าที่ผ่านมาความรักพบเจออะไรกันมาบ้างนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักของคนมีคู่นะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ค่ะ จะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะคิดพิจารณา อยู่กับตัวเองนะคะ บางคนนะคะ อืม ขอดูนิดนึงนะคะ มีหลายเหตุการณ์มากๆเลย หนึ่งนะคะ บางคนอาจจะเลื่อนขั้น หรือว่าขยับสถานะขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่คุยๆ พูดคุยกันอยู่ ก็อาจจะเลื่อนสถานะเป็นแฟน หรือว่าถ้าเป็นแฟนก็อาจจะพูดคุยถึงเรื่องการมั่นหมาย หรือว่าแต่งงานได้ด้วยนะคะ อืม ดูเหมือนว่าคุณจะเริ่มสบายใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักของคุณตอนนี้อะค่ะ ก่อนหน้านี้มีอะไรให้ต้องคิดต้องตัดสินใจ ในการสานความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนดีอะค่ะ แต่พอตกตะกอนได้ก็รู้สึกว่า อืม โอเคแล้ว ตอนนี้ความรักมันมั่นคงแล้ว เรารู้สึกว่าคนรักเราก็เทคแคร์ดูแลดีนะคะ แต่ดูมีอะไรบางอย่างนะที่ยังเป็นปัญหาอยู่อะค่ะ มาดูนิดนึงนะคะว่า เจ็ดคทาหรือว่าเจ็ดไม้เท้าที่ไพ่กำลังบอกเนี่ยคืออะไรนะคะ เป็นอุปสรรคในด้านไหนหรือว่าปิดกั้นปิดใจกันในด้านไหนบ้าง ความรักดูดีมากๆเลยนะคะ เอ่อ เหมือนกับว่าคุณทั้งคู่อะศีลเสมอกัน เพราะว่าขึ้น คิงถือเหรียญแล้วก็ ควีนถือเหรียญมาเลยนะคะ เป็นความรักที่คนสองคนน่ะมีลักษณะนิสัยเหมือนกัน ชอบพูดคุยไปในเรื่องเดียวกัน บางคนนะคะ บางคู่ชอบพูดคุยในเรื่องการลงทุน หรือว่าการทำให้เงินงอกเงยบ้างด้วยก็ได้นะคะ อืม แต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างเนี่ย เวลาพวกคุณคุยกัน โดยเฉพาะถ้าคุยกันเรื่องเงินนะ มันจะมีอคติส่วนตัวอยู่ว่า อืม วิธีของเราดีกว่า วิธีของเธอเนี่ยยังไม่ดีที่สุดแบบนี้ค่ะ เหมือนกับว่ามันอาจจะมีอีโก้หรือว่ามีอคติส่วนตัวนะคะ ที่ทำให้เรายังไม่ยอมรับนะคะ ความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็ดูเป็นอะไรที่ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นะคะ อืม เป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวเฉยๆอะค่ะ ขอดูความรักในปัจจุบันกันนี้ นี้กันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับบางคนบางคู่นะคะ ถ้าเกิดว่าจะทำธุรกรรมหรือว่าธุรกิจอะไรร่วมกันเป็นการลงทุนแบบนี้นะคะ อยากให้ทำหนังสือสัญญาหรือว่าทำอะไรที่ เอ่อ มีข้อกฎหมายในการบังคับนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนอะไรกับเขาอะค่ะ แล้วต้องใช้เงินส่วนตัวของเราอะ เอ่อ อยากจะให้ทำหนังสือสัญญาหรือว่าทำอะไรเป็นที่เป็นรูปลายลักษณ์อักษรแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ทำอะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาในเรื่องเงินหรือว่าในอนาคตความสัมพันธ์มีปัญหาขึ้นมาค่ะ มันอาจจะทำให้งานส่วนนี้หรือว่าการเป็นหุ้นส่วนกันมีปัญหาไปด้วยนะคะ ยังไงก็ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรคะ ล้อมคอกก่อนที่วัวจะหายอะไรแบบเนี้ย อืม ให้ เขาเรียกว่าอะไรคะ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอดูนิดนึงนะคะว่าใน สิบห้า วันนี้ความรักของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ สำหรับใน สิบห้า วันนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เราไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ เราไม่สามารถที่จะ เชื่อแล้วก็แสดงความคิดเห็นของเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็เลยในส่วนนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าลังเลหรือว่ามีอะไรให้ต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นะคะ แต่มันไม่ได้มีการแยกทางหรือว่าแยกจากกันนะคะ มันแค่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องกลับมาคิดทบทวนว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้มันโอเคไหม แล้วเราจะทำยังไงกับมันต่อไปในอนาคตแบบนี้ค่ะ ขอดูความคิดความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะว่าตอนนี้ความรู้สึกนึกคิดเป็นมีที่มีให้ต่อกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะ ขอเริ่มที่ชาวราศีกรกฎก่อนนะคะ สำหรับสิ่งที่ชาวราศีกรกฎรู้สึกต่อเขานะคะ คุณก็ อืม รู้สึกโอเคนะ อยู่ด้วยแล้วมีความสุข แล้วก็เหมือนเขามาช่วยเราสนับสนุนในเรื่องการงานนะคะ เวลาเราพูดคุยสื่อสารเกี่ยวกับการงานนี่ดีนะคะ เพราะว่าดูเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาพูด แล้วก็มีคนเข้ามาสนใจเราเยอะแยะเลย แต่มันมีอยู่บางอย่างนะที่เรารู้สึกว่ายังไม่เชื่อใจเขา หรือว่าอยากจะสอดส่องสอดแนม อยากจะสืบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคู่ของคุณนะคะ มาดูฝ่ายเขากันบ้างนะคะ ว่าคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเราค่ะ สำหรับคู่ของคุณนะคะ ดูเหมือนว่ามีอะไรให้เขาต้องคิดต้องตัดสินใจนะคะ เหมือนเขาไม่รู้ว่า ปัญหาที่มีอยู่ในตอนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือว่าคู่ของคุณนะคะ ปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ อืม เขาไม่รู้ว่าจะจัดการแก้ปัญหานี้ยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้เขามีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการงานที่เยอะมากๆเนี่ย เขาพยายามจะหาทางออกด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าหายังไงก็หาไม่ได้สักทีอะค่ะ ถ้าดูเขาเป็นอะไรที่เครียดๆหรือว่ามีความกังวลในช่วงนี้อะ ดูจะเป็นในเรื่องการงานเสียส่วนใหญ่นะคะ อืม เราก็อาจจะช่วยออกไอเดียความคิดเห็นนะคะ หรือว่าให้กำลังใจเขาก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูเขาเครียดมากๆเลยนะคะ มีความเครียดมาถึงสามใบเลย แล้วก็เป็นความคิดที่หาทางออกไม่ได้ด้วยอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายชายหรือว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของชาวราศีกรกฎที่เข้ามาดูนะคะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าคุณกำลังพบเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการงานอยู่ตอนนี้อะค่ะ เหมือนคุณจะต้องมองอีกมุมนึงนะคะ หรือว่ามองทางที่ดี หรือว่ามองสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้อะค่ะ มันถึงจะทำให้คุณหาทางออกได้นะคะ หรือว่ามองหาข้อดีของอุปสรรคที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรามองเห็นแต่อุปสรรคอะค่ะ มันก็จะวนลูปอยู่อย่างนี้นะคะ หาทางออกไม่ได้ แต่ถ้าเรามองเห็นข้อดีหรือว่าทางออกดีๆ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ถ้าอยากบอกหรือว่าอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณใน สิบห้า วันนี้ไหมคะใน สิบห้า วันนี้นะคะ เวลาพูดคุยหรือว่าเจรจากันนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องการงานในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ ต้องพูดกันด้วยความชัดเจนค่ะ อย่าเอาสิ่งที่อยู่ภายในใจเก็บไว้อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ถ้าเราไม่พอใจหรือเรารู้สึกว่าไม่สบายใจตรงไหนให้พูดคุยกันตรงๆ แล้วก็ใช้เหตุผลในการพูดคุยอย่าใช้อารมณ์นะคะ แล้วคุณสองคนจะเข้าใจกันได้ค่ะ ใน สิบห้า วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์บ้างคะ ใน สิบห้า วันนี้นะคะ ในสัปดาห์แรกอะค่ะ ในช่วง ห้า วันแรกดูเหมือนว่า ถ้าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือว่ารอเงิน รอโอกาสนะคะ จะยังไม่มานะคะ จะช้าหน่อย ในช่วงกลางวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ เหมือนกันค่ะ ดูเหมือนว่าคุณจะต้อง ถ้าเกิดว่าอยากให้ใครมาช่วยเหลือเราอะค่ะ อาจจะยากหน่อยนะคะ แต่ว่าการช่วยเหลือตัวเอง การ support ตัวเองในช่วงนี้ จะเป็นอะไรที่ได้ผลมากกว่า ส่วนวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า ค่ะ จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น บางคนจะได้รับข่าวดี หรือได้รับสิ่งที่รอคอยนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องราวความรักอะค่ะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยค่ะ มิมี่นะคะ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ทุกคนในความรักของคุณใน อี พี หน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ